วันนี้นะครับเราก็มา เดินเล่นนะครับ ชมสวนนะครับ มาดู แปลงถั่วนะครับ ที่เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เช้าๆนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูแมลงนะครับ ดูอะไรเขาหน่อยนึงนะครับ นี่ ครับเช้าๆชีวิตของ ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ไม่ต้องไปเครียดกันมากนะครับ โลกมันหมุนไปในทุกวันนะครับ เราตามไม่ทัน เราก็อยู่แบบ สงบ เรื่อยๆนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็เป็น คำสั่งสอน นะครับ จากพ่อของเรานะครับ นี่นะครับ ถึงวันนี้ไม่มีพ่อเราอยู่แล้วนะครับ แต่เศรษฐกิจพอเพียงก็ยังอยู่ในใจพวกเราทุกคนนะครับ คำว่าพอนะครับ มันก็ทำให้เราไม่ เลิกเครียดนะครับ นี่นะครับ อยู่กับธรรมชาติไปนะครับ